อยู่ผมนายเดชพงษ์เมืองสุขชอยหนึ่งสี่เลขที่เจ็ดนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปราสาทวัดสักกำแพงใหญ่นะครับ วันนี้เราจะมาดูประวัติของวัดสักกำแพงใหญ่นะครับ ปราสาท ปราสาทวัดสักกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยเป็นปราสาทที่มีขอม ที่มีขนาดใหญ่ และสมบูรณ์ที่สุด เป็นลักษณะเป็น มีลักษณะเป็นปางสามองค์อยู่บนฐานเดียวกัน เรียงอยู่ในแนวทิศเหนือสู่ทิศใต้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกปราสาท
จึงมี
จึงมีการเปลี่ยนแปลงเป็นวัด เป็นวัดใน พุทธศาสนา ลัทธิมหา ยาน ครับวันนี้ผมก็จะมา รีวิวปราสาทนะครับเราจะไปทัวร์กันไปกันไปตามมาครับ นะครับปราสาทปราสาทกำแพงใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ตามมาครับตามมา จะมีเด็กอยู่คนหนึ่งนะครับ เนี่ยครับก็จะมี อักขระ ของวัดกำแพง ใหญ่นะครับเป็นปราสาท โบราณนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ But for cam was my panable visible pirates where is poly may so which which what policy the water ball came on by came to forty festival แค่นี้พอครับเหนื่อยครับ let's go นี่ครับ ที่เด็ดก็คือตรงนี้นะครับผม ก็เป็น ปางสามองค์นะครับ ที่หันหน้ามาทางทิศตะวันออกนะครับผม ก็มีปางใหญ่หนึ่งองค์แล้วก็ปางเล็กสององค์นะครับผมตามมาตามมา นี่เป็นบรรยากาศของ ปราสาทนะครับผม ก็จะดูแบบ โบราณโบราณนิดหนึ่งนะครับผม ตามมาครับ เราจะพาเข้าไปดูใน ปางหลักกันนะครับผม ปางเส้นอาจจะชันนิดหนึ่งนะครับผม ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรเลยครับ มาครับตามมาครับ เราจะไปลุยกันต่อนะครับ
อันเนี้ย
ปางเล็กครับ นี่ก็เป็น ก็เป็นปางเล็กนะครับ ก็จะมี ของเส้นไหว้ครับผมไม่รู้ครับโอเคโอเคครับตามมาตามมาครับ